นี่พี่น้องเอ้ยพี่น้อง จวมจวม
จุ่มเอาออกหลายบ่ได้เด้พี่น้องยังบ่ได้กิน อ้าวพี่น้องนี่ใกล้สิสุกแล้วเนาะ สุกแล้วพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดระโงกอะ มาเด้อแซ่บๆนำกันพี่น้องบัด เปิด พี่น้อง สวัสดีสบายดีเด้อพี่น้องหมดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวพรสาวในพ่อครัวได้กินเห็ดระโงกเด้อพี่น้อง เห็ดระโงกพี่น้องกำลังล้างอยู่เนาะ
วิธีล้างเห็ดระโงกพี่น้อง
สาวในก็ล้างอยู่ สาวกันก็ได้กินคือกัน
สาวกันอยู่ฟังพี่ บ่เห็นเนาะสาวกันนะ
ให้เบิ่งกินไปกินเบิ่งเพิ่นกันนะ
สาวกันก็ไม่ได้ไปเรียนเหมือนกัน
ตัดทิ้งอยู่พี่น้อง
เขาล้างแบบใดไม่จัก แต่สาวในเอาฟอยล์ที่ล้างถ้วยมาขัดเด้อพี่น้อง
หลายปีแล้วพี่น้องบ่ได้กินเห็ดนี่ จักปีแล้วสาวในเจ้า
หลายปีละ 11 ปีแล้วล่ะ
11 ปี
เนี่ย 11 ปีได้กินพอดีนี่
บ่าวพรกันพี่น้อง
ตกแห้งนะ
เออ ว่าแม่ที่ขี่รถตามไปแต่ว่าฝนตกอาบมา
ฝนตกทางโค้งไกลแห้ง เด็กๆ น้ำ
แถวนี้ก็มีเห็ดระโงกกินอยู่เนาะ โอ้ย
พี่น้อง ดอกปียัง
เนี่ยพี่น้องเอ้ยพี่น้อง จวมจวม
จุ่มเอาออกหลายบ่ได้เด้พี่น้องยังบ่ได้กิน
ปาดออกหมดเลย
ปาดมาจักหน้อย ของแซ่บพี่น้อง นานๆทีได้กินเนาะ บ่ว่ากัน
เจ้ากับใช้พุ่นเนี่ย ปาดแล้วก็ใส่กะละมังตัวนั้น มาล้างซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ น้องชายปอก ปาดออกขี้ดิน
เอาขี้ดินออกพี่น้อง
แม่น ข้างในก็คัดนี่คือล้างถ้วยนี่แหละพี่น้อง เอาที่ล้างถ้วย อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหยังน่ะ เฒ่าแล้ว
เห็ดไข่ เห็ดไข่เอามาเจียวพี่น้อง มันดอกใหญ่นะ
สิม่วนคักเนาะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้อง
ชมคลิปให้แหน่เด้อเนาะ
แม่น
พี่น้องเอ้ย
ชั่วโมงก็บ่ทันผ่าน เป็นกำลังใจให้บ่าวพรแหน่เด้อ
คือไกลๆนี่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ฝนตกเด้อพี่น้องเอ้ย
แม่น
ปอกเล็กปอกเล็กอยู่
เสียงอาจจะดังแหน่เด้อ บ่มีไมค์ เบิ่งคนล้างก็ได้แม่คุณ จะได้บ่เห็นบ่มีอัน เห็ดเพิ่งขมเนาะ
นี่พี่น้อง
แซ่บเด้อ
เห็ดตะโงก
ได้กินน้ำข้าวรู้จักกันเนาะแหม
ออกร้อนแล้วป่ะตอนนี้
ร้อนทั้งนั้นละคงออกตลาดก็ยำมันรุดออกเบิดบ่ได้กินนะ เอ้า ฮักละบัดนี้ป้าว
เขาก็บล่างให้เนาะ
ใส่กะละมังตัวนั้นละว่าเวลา
เออตัวนั้นก็เอาไปได้ด้วย
แซ่บนะผู้ที่สอน
ตัวเจ้าคือว่าดอกใหญ่แต่ละใหญ่
เนี่ยครับ
ดอกงามงาม
มันอยากเริ่ม
พักอียังไง ผัก
ฮะ
แกงไปเลยนะบ่เมาดอก
เริ่มมาละหวาน
มันละหวานเขาว่า
เทส
ใส่แล้วมันแห้งหวานแน่บ่คมแน่
เอาคมได้เอาคมกับบ่
เปื่อยหมดแล้วนี่ ได้กินดีว่า
ตัดตีนเฮ็ดได้ตัดแล้วคือใส่หันคือเก่า
เนาะตัวนี้
ก็แล้วแต่เพิ่นเอาคนล้างเอง เอาขัดออกขี้ดินที่ยืดแล้วพี่น้อง เมนูโปรดเลยเด้อมานี่นะ
รอบ6-7 ปีของพ่อพรพี่น้อง พี่สาวนายก็11 12 ปี
11 ปีแล้ว 11 ปีเนี่ยได้กินนี่พี่น้อง
บ่ว่ากันพี่น้อง
เขาไปซื้อเป็นนัวก็น่าหล่อไปตอนต้นยุค
ฮะ
ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ฝากไปติดตามเท่านั้นนะเด้อพี่น้อง
เป็นนัวมี
ช่องกินไปแซ่บไปใน channel ตามพิมพ์ยากกับพิมพ์สาวในซื่อๆพี่น้อง
ฝาก เป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง
แม่น สาวในก็คิดไปหมดคู่บ้านนั่นละ จะไปซ่าแน่
ดูเล่นอยู่นี่เลยแม่ไปซื้อของแป๊บนึง
เหตุการณ์เหตุงานเนาะพี่น้องไปกัน ไปซ่าก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้อง แต่ก็ฮักเพื่อนทุกคนนั่นแหละพี่น้อง
ทำผู้ใดเบิ่งคลิปจบก็จะฮู้ดอกพี่น้องบ่จบก็ว่าเป็นหยังเบิ่ง2 นาที3 นาทีพอพี่น้อง
นี่ ไฟมันพี่น้องเอาไป
ไข่มันค่อยล่างค่อยล่างเป็นนะ
เมื่อคืนนี้อันกำลังเว้าอยู่พี่น้อง ว่าอยากกินเห็ดระโงกว่ะเห็นเขากินเนาะอยู่ในคลิป
อันนี้ เปื่อยมันแล้วค่อยล่าง
มื้อนี้แบบบังเอิญพี่น้องเอ้ยไปตลาด
ตัวนี้เอาไว้แก้วแล้วทำไมไม่แกงน้ำกันน้ำบัด
ตอนนั้นเห็ดไข่ไว้เจียวตัวนั้น
มันก็เท่าจ้ะบ้า
ยันเมา
มันบ่เมาหรอก
ปลาร้าไม่มีออยนะ
ถุงละจักบาทนะนี่
150
150พี่น้องบ่ได้หลายปานใดเนาะ
นี่พี่น้องเอ้ยไข่มันอู้
คนล้างเห็ดเป็นพี่น้องเบิ่งนะ ไปหมดแล้วนี่ คุยไปเลยแสก
ผ่าครึ่งไข่นั่นน่ะ
หาบ่
เอา
เดี๋ยวค่อยพาล้างตัวนั้นก่อน เอาเมื่อกี้เจ้าคือยังบ่แล้วอยู่
ช่วยกัน
บ่ตอนเขาเอาเขาบ่ล้างเนาะ เขายันมันเข้า
เขาบอกว่าอันนี้นะเขาไปอันนั้นได้พี่น้องไปไต่เอาได้
การเอา
ไต่เอาคือกบคือเขียดนี่ก็ว่า
จะปาดออกหมดแล้วนะจะกินยังได้บัด กินอันนี้เห็ด
จะมีขี้ดินแน่จักหน้อยพี่น้อง
เห็ดละโงกเหลืองอันนี้
ออกลายก็ยัง
เห็ดละโงกเหลือง เอาเฮียแล้วเฮียแต่ว่าหล่นเด้อเห็ดเฮียคือได้หน่อยเถอะล่ะ
อืม
มันได้กี่ดอกเต็มนำใบยะนางก็จนเห็นหมดละ
แต่โหปีเพิ่นเลยขายแพงเจ้าคิดว่านะ
มันซอย
ช่วยกัน
หมดแล้วหมดแล้วเนี่ยแค่มันช้ำเฉยๆแค่มันช้ำพี่น้อง
คือไข่ไก่นี่เนาะพี่น้องเนาะ
เนี่ยมันช้ำกดแต่ว่าเขาปาดออกขี้ดินออกอยู่ได้เลยเนาะ
อืม
เขาก็ปาดนิดหน่อย เดี๋ยวฉันไม่ได้กิน
เมื่อนั้นอันบ่พรเห็นพี่อายเอาลง YouTube พี่น้อง เห็นเราได้หลายเด้ เราอยู่บ้านเนาะเฮ็ดกำลังออกพี่น้อง
อยู่บ้านนะพอได้กินอยู่ดอกคนไปหาก็ได้
อืม
บ่ได้ขายคือคนอื่นเขาดอกพี่น้องเอ้ย
ในบ้านในลุยเลยพี่น้องเอ้ยลุยดงลุยป่า
ผู้ใดอยากเห็นบ่าวพรเฮ็ดคลิปหยังก็ต้องติดตามชมเด้อพี่น้อง
คอมเมนต์มาเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัย <coughs> บ่าวพรก็อาจจะบ่เก่ง เฮ็ดคลิปกับพี่น้อง ภาพก็ <coughs> บ่งามปานใด ใช้โทรศัพท์เนาะพี่น้อง บ่ได้ใช้กล้อง
บ่อนใดบ่งาม บ่อนนี้บ่งามก็ติชมกันได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวพรจะได้แก้ไขเนาะ
บางทีวิธีนั่งก็หัวบ่วิดพี่น้อง ไอ้สูงโพด <laughs> ตั้งกล้องได้แล้วไปนั่งก็นะ
ทำเองหมดทุกอย่างในบ้าน
เอาออกหมดแล้วพี่น้อง
มื้อนี้สิได้กินอยู่บ่ฮู้ หมดแล้วนี่ นี่ เห็ดระโงกหมดแล้วนี่ พอแล้วล่ะ พอได้ พอแล้วบ่ พอแกงไหม แกะออกแล้วเนี่ย ไม่ต้องเอา พอแล้วนี่ อันนั้นน่ะ เปื่อยหมดแล้วนี่ ตัวนี้บักคืองามแต่เนี่ย ลักเอานะ ลักเอาของสาวกันนะ ลักเอาของช่อง อันของสาวกันนะพี่น้อง ข้างหลัง
อย่าบอกให้ลาวเด้อ <laughs> อย่าบอกให้ลาวเด้อพี่น้อง ลักเอาของลาวว่าซั่น
เพิ่นแกงเอาไว้ให้อันลูกชายเพิ่นกินได้พะนะ
ลูกชายเพิ่นกินเป็นอยู่บ่
กินเป็นตัว ของมักความอาหารของเรา โอ้ย ดอกมันแตกแล้วเนี่ยพี่น้อง เสียดาย ซื้อก็แพงแล้วเนาะ เอาพาพี่น้องไปชมที่
ล้างแล้วเราก็บ่ได้หลายเด้อพี่น้องเอ้ย
นี่
ประมาณนี้เนาะ เอามาตุ้มๆ กัน
บ่ได้แกง
บ่ได้แกงพี่น้องเอ้ย ไปหามื้อนี้กะ <laughs> ไปหาในตลาดมื้อนี้ก็บ่ได้แกงพี่น้องเอ้ย หารอชมบัดแกงเด้อพี่น้องวันนี้เด้อ อ่ะ ลงหม้อเด้อพี่น้องเอ้ย บาดนี้ อุ้ย อุ้ย
เห็ดระโงกโตน้ำฮ้อน
เห็ดระโงกโตน้ำฮ้อนพี่น้องเอ้ย ไปกินบ่พี่น้อง เดี๋ยวรอคนอีกจักหน่อยเนาะ
เอางานที่ได้กิน
ตัวนี้ก็ของสาวกัน Channel เนาะพี่น้องเนาะ ฝากไปติดตามเพิ่นแหน่เด้อ กำลังอันนั้นเฮ็ดอยู่พี่น้อง
นางเฮ็ดอยู่พี่น้อง
เจ้าสิแกงเอาคลิปบ่สาวกัน
บ่จ้า
แกงกินกับลูกกับผัวเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันได้
แกงกินกับลูกกับผัว เพราะว่ามันบ่ได้
มันได้น้อยเดียวพี่น้องเอ้ย เห็ดแพงช่วงนี้เนาะ เพราะว่ามันเป็นกำลังออกใหม่เห็นไหม เอากำลังอันนั้นเนาะ เดี๋ยวนี้ทำแบบละลาเนี่ย ละลา
แย่งกันซื้อโอ้ยส้มกัน
จะได้เห็ด
เห็ดงามบ่
หมุนก็ดอกก็ได้
คอยนี่งามบ่ เออ ดอกงามนี่เด้อปลา ใหญ่อยู่
เอาไป ว้าว พี่น้องนี่ใกล้สิสุกแล้วเนาะ
ยังอีก 4 มื้อสุกพี่น้อง โอ้ย เพราะว่ามื้อนี้วันจันทร์
นะ สุกแล้วพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดระโงกอะ มาเด้อ แซ่บๆนำกันพี่น้องบาดนี้ เปิด นี่พี่น้องเนาะ หอมห่วยๆพี่น้องเอ้ย แซ่บๆพี่น้องเอ้ย อ่ะ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้แล้วพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กินข้าวกันพี่น้อง มา มาแซ่บๆนำกันเด้อ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวพรพี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีสบายดี